คุณกฤษอนงค์พูดอะไรหน่อยไหมครับ อยากพูดอะไรหน่อยไหมครับ
สองกองบังคับการปราบปราม ครับ อันนี้หมายค้นเนาะ
คนที่บ้านเนี่ยเหรอ
ใช่ครับครับอันนี้เป็นหมายค้นเดี๋ยวพี่ อะไรนะอ่านตามไปด้วยนะครับเป็นหมายค้นของศาล ศาลจังหวัดธัญบุรีนะครับลงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความอาญากองกำกับการสองกองบังคับการปราบปรามร้อยตำรวจเอกสิริทัศน์เทียนแก้วผู้ร้องนะครับหมายถึงผู้กำกับการสองกองบังคับการปราบปรามด้วยศาลเห็นมีเหตุกองบังคับการปราบปรามกับพวกสถานที่ข้างต้นในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เมื่อค้น ได้ตามหมายนี้ให้ส่งสิ่งของที่ได้จากการกระทำความผิดพร้อมบันทึกการตรวจค้นและบัญชีสิ่งของถ้ามีไปยังพนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบ เพื่อจัดการตามหมายต่อไปนะครับ อันนี้เป็นหมายจับใช่ไหมครับที่ชื่อชื่ออะไรนะกิตอนงค์ เนาะการแสดงตัวตนว่าเป็นที่กิตอนงค์
อืม
ตรงนะ นี้เป็นหมายจับนะ อันนี้เป็นหมายจับหมายจับของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะครับที่จอจาน แปดหก ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับลงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พนักงานสอบสวนกองกำกับการสองกองบังคับการปราบปรามร้อยตำรวจโทเพียง เกิดพกทรัพย์ผู้ร้องนะครับหมายถึงผู้บังคับการปราบปรามด้วยนางสาว ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐาน กรรโชกเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่น เป็นการตอบแทนในการที่จูงใจหรือได้จูงใจเจ้าพนักงานสมาชิกสภานิติบัญญัติ สภานิติบัญญัติแห่งชาติ สภาจังหวัดหรือสมาชิกสภาเทศบาล
คุณกฤษอนงค์พูดอะไรหน่อยไหมครับ อยากพูดอะไรหน่อยไหมครับ
พึ่งเลยนะ
คุณกฤษ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ